น้อง พี่น้อง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งถนน เบิ่ง <laughs> เมื่อคืนน้ำท่วมครับผม เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักน้ำท่วมอยู่นี่ ผมเกือบเหลือแต่ซื่อ ผมปั่นจักรยานมา มันบ่เห็นหลุมแหมพี่น้อง จักรยานผมตีลังกาอยู่นี่แหละครับผม เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพ มันบ่แม่นหลุมหน่อยเด้ครับ มันหลุมน้อย บ่ มันหลุมหลายแล้วว่าแล้ว มันหลุมใหญ่ครับผม มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนี่ ถ้าบ่ระวังนี่ ผมบอกได้เลย มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ สภาพ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เป็นร้อยๆ หลุมอะครับผม แล้วก็หลุมใหญ่ๆ คือมันเกิดเป็นอันตราย แต่ฝั่งนั่นเทแล้วโดนแล้ว แต่ว่าบ่ให้มอเตอร์ไซค์ให้จักรยานเขาขึ้นไปปั่นไปถีบเนี่ย ฝั่งทางขวามือนี่ครับ แล้วเอาเหล็กเอาหยังไปวางขวางไว้ครับผม มันก็เท 3-4 มื้อแล้วเด้ มันนี่เมื่อคืนนี่น้ำท่วม บาดนี้น้ำท่วมเนี่ยครับ นี่ยังบ่ทันแห้งอยู่นี่ บางหม่องก็ยังค้าง ผมปั่นจักรยานมา ผมเกือบตีลังกาเนาะ คือมันเหลียวบ่เห็นทางพี่น้อง ยามใดมันสิแล้ว โอ้ ผมละนายหลาย คนกับงานกับอยู่พอเจ็ดแปดคน ถนนทั้งเส้นนี่คุณ ถนนเกือบ 200 เมตรได้ละมั้งนี่ ผมว่า เบิ่งทั่ว เบิ่งสภาพเอาครับผม เบิ่งแต่ละหลุม จักสิหลบไปป่องใดบัด โอ้ พุ้น คนงานก็พากันไปนั่งเล่นอยู่ในฮ่มพุ้นบัด มันสิแล้วให้อยู่ดอก ข้อยว่าเนี่ย โอ้ แล้วก็มื้อคืนนี่คือมัน เฮาบ่สามารถมองเห็นหลุมคือจั่งซี้เด้ครับ มื้อคืนนี่คือน้ำมันท่วมเบิดครับผม โอ้ ตาย ตาย ตายแล้ว คนงานเพิ่นเนี่ยมีแต่ผู้หญิง มีผู้ชายจักคนบ่ โอ้ สิเริ่มเทเลนที่สองแล้วล่ะ เดือดร้อน เดือดร้อนนะ บ่ไหว เบิ่งสภาพครับผม ผมก็บ่อยากเว้าอยากปาก คืนเกือบแม่นผมเกิดอุบัติเหตุนะ คืนนี้ฝนตกน้ำท่วม ผมก็ปั่นจักรยานไปแล้วมันเหลียวบ่เห็นแล้วหลุมมัน ผมเกือบตีลังกา ไอ้เลนที่เทเสร็จแล้วก็แทนที่สิให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นหรือจักรยานขึ้น รถน้อยขึ้นไปมันก็พอแล่นได้ บ่ให้ขึ้น เอาเหล็กเอาถุงอิหยังไปวางขวางไว้ โอ้ จักยามไหนสิแล้ว พุทธแล้วมันก็สินั่นอยู่ดอกครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย ถึงจุดหมายแล้ว